หลังจากที่ Au Pair ได้ส่งอีเมล confirmation ตอบกลับเจ้าหน้าที่จาก Great Au Pair เรียบร้อยแล้ว เพื่อยืนยันการ match กับ host family นะคะ ให้ Au Pair อย่าลืมจัดส่งที่อยู่ที่ต้องการให้จัดส่งเอกสารกลับมาทางอีเมลด้วยนะคะ เป็นที่อยู่ปัจจุบันของ Au Pair ที่สะดวกในการรับเอกสารนะคะ เนื่องจากว่าหลังจากนี้เมื่อได้รับการยืนยันการ match แล้วจะมีเจ้าหน้าที่จาก Great Au Pair ออกเอกสารเพื่อให้ Au Pair นำไปยื่นวีซ่านะคะ เอกสารตัวนี้จำเป็นต้องใช้เอกสารที่เป็น original คือต้องจัดส่งมาจากประเทศอเมริกาถึงเมืองไทยนะคะ ก็ทางอเมริกาจะจัดส่งมาให้ที่ออฟฟิศของ BTA แล้วก็ทางออฟฟิศจะส่งไปให้น้องตามที่อยู่ที่แจ้งกลับมานะคะ โดยเอกสารตัวนี้จะเรียกว่า DS 2019 ค่ะ หลังจากที่น้องๆได้อีเมลจากจัสตินเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นอีเมลชื่อว่า Great Au Pair Visa Documents นะคะ ก็จะเป็นอีเมลที่ได้รับจากเจ้าหน้าที่ที่ของ Great Au Pair USA โดยตรงนะคะ ลองเช็ค Inbox หรือว่าเช็ค Spam เมลของตนเองนะคะ โดยที่เอกสารวีซ่าตัวนี้ทางอเมริกาจะออกให้ได้เฉพาะวันทำการก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาของอเมริกานะคะ ทางอเมริกาจะดำเนินการออกเอกสารวีซ่าตัวนี้ให้น้องๆได้ก็ต่อเมื่อ Host Family ชำระค่าเข้าร่วมโครงการกับทาง Great Au Pair USA เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิ่งที่น้องต้องทำก่อนเลยเพื่อความรวดเร็วนะคะ ก็คือต้องเข้าไปกรอก DS 160 ค่ะ ตอนนี้เราต้องจำว่าเราจะมี 2 ระบบนะคะ ที่ต้องเข้าไปกรอกก็คือกรอก DS 160 แล้วก็กรอกจองคิววีซ่าเพื่อนำหมายเลขของคิววีซ่าไปชำระเงินก่อนนะคะ หลังจากที่กดดาวน์โหลดวิธีการกรอก DS 160 มาแล้วให้เปิดวิธีขึ้นมาค่ะ จากนั้นกดไปที่ลิงก์ตามนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมาสู่หน้านี้นะคะ วิธีการกรอก DS 160 ขั้นแรกคือยังไม่ต้องรอ DS 2019 นะคะ ตอนนี้ให้จำไว้ว่า Visa Application เราจะเรียกว่า DS 160 หลังจากที่เราเปิดหน้านี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วให้เลือก สถานทูตที่เราจะไปสัมภาษณ์วีซ่านะคะ โดยประเทศไทยจะมี 2 ที่ก็คือเป็นที่กรุงเทพกับเชียงใหม่นะคะ ให้เลือกตามที่น้องสะดวกที่จะเข้ารับการสัมภาษณ์ได้เลยนะคะ จากนั้น ให้ใส่โค้ด แล้วก็กด Start an Application ค่ะ กด I agree ค่ะ ตอนนี้น้องๆจะได้เลขตัวนี้นะคะ เลขตัวนี้ให้ก๊อปไว้นะคะ เพราะบางทีมันจะมีข้อแตกต่างระหว่างเลข 0 กับตัว O นะคะ ให้ทำการก๊อปแล้วก็แปะไว้ หรือแล้วก็อีกเพื่อความแน่นอนให้ Screen Capture เก็บไว้ค่ะ จากนั้นให้มาเลือก Security Question ค่ะ จะเลือกแบบไหนก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา แล้วก็กด continue ค่ะ น้องต้องกรอกนามสกุลตัวเองก่อน โดยที่เรากรอกเพื่อให้ข้อมูลเซฟในหน้าแรกไปก่อนนะคะ ลองกรอกไปก่อนนะคะ จากนั้นกดเซฟเลยค่ะ เรายังไม่ต้องกรอกให้หมดนะคะ ทำการ exit application ได้เลยนะคะ โดยที่เราจะเห็นว่ายังมีหัวข้ออีกเยอะนะคะ ที่เราต้องกรอกใบ DS 160 เป็นเอกสารที่สำคัญมากในการตัดสินพิจารณาวีซ่านะคะ น้องๆต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งกด submit เข้าไป ต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่ BTA เข้ามารีวิวตรวจสอบ แล้วก็พูดคุยกับน้องๆก่อนว่าข้อมูลแบบนี้จะมีเปอร์เซ็นต์ในการยื่นขอวีซ่าผ่านหรือเปล่าด้วยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นให้กด exit application ก่อนค่ะ จากนั้นก่อนที่จะไปในส่วนขั้นตอนอื่นให้กลับเข้าไปเช็คดูก่อนว่าเราสามารถกลับเข้าไปเปิดใบสมัครที่เราเปิดไว้ได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราจะกลับมากรอกข้อมูลอีกครั้งนะคะ จากนั้นเข้าไปกดที่ Retrieve an Application นะคะ เนื่องจากว่าเราเปิดเลขทิ้งไว้เรียบร้อยแล้ว เอาเลข DS160 ที่ก๊อปไว้เมื่อกี้มากรอกใส่ในนี้ค่ะ แล้วก็ Retrieve an Application จากนั้นกดใส่ข้อมูล จากนั้นกรอกข้อมูลของตัวเองนะคะ surname 5 ตัวอักษรนะคะ year of birth เมื่อกี้ security question ที่เราเลือกไว้นะคะ ให้ใส่คำตอบค่ะ ก็แคปหน้านี้เก็บไว้นิดนึงค่ะ เผื่อลืม ก็ retrieve an application ถ้ากรอกข้อมูลผิดมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้กรอกให้ถูกต้องค่ะ อันนี้แสดงว่าเราสามารถกลับเข้ามากรอกตัวเดิมได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดไปก่อนค่ะ อันนี้เราต้องการทดสอบเฉยๆว่าสามารถใช้เลขตัวเดิมกลับมา retrieve application ได้หรือเปล่านะคะ ให้กด save แล้วก็ให้กด exit ไปก่อนค่ะ หลังจากที่ทำการกรอก DS160 ไว้ แล้วก็ได้confirm แล้วว่าสามารถกลับเข้าไปกรอก DS160 ของตนเองได้นะคะ ให้ทำการปิด DS160 ไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราต้องเข้ามาสู่ระบบการกรอกจองคิววีซ่าค่ะ เพื่อนำหมายเลขไปชำระเงินนะคะ หลังจากที่ดาวน์โหลดการจองคิววีซ่าเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นอีกระบบหนึ่งนะคะ เป็นระบบที่เราต้องไปชำระเงิน แล้วก็เราจะได้คิวในการเข้าไปจองวีซ่าได้นะคะ ตอนนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่น้องยังไม่เคย register ไว้ ให้เข้าไปกดที่ New User กรอกอีเมลค่ะ กรอกชื่อนะคะ อย่าลืมกดตรงช่องนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตัวอักษรที่เห็น พอมาถึงที่หน้านี้แล้วนะคะ ให้น้องเริ่มไปกรอกที่ New Application ค่ะ จะเป็น Visa Non-Immigrant Visa นะคะ กด Continue ค่ะ กดสถานที่ที่จะไปสัมภาษณ์วีซ่าค่ะ ให้เลือก Student and Exchange Visitors นะคะ ตรงนี้ให้กดตรงนี้ค่ะ Exchange Visitor นะคะ จากนั้นจะมีวีซ่า2ประเภทให้เลือก ให้กดเลือก J1 Exchange Visitor ค่ะ กด I accept ค่ะ ให้กรอกหมายเลขพาสปอร์ตนะคะ กรอกข้อมูลต่างๆ โดยที่สามารถเข้าไปดูในวิธีการกรอกนะคะ ที่สำคัญให้นำเลข DS160 confirmation number คือตัวไหนคือตัวนี้ค่ะ ตัวที่เราไปเปิด DS ไว้แล้วก็เราเซฟเก็บไว้นะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ ถ้าเลข DS160 confirmation number ไม่ตรงกับใบที่เราเปิดกรอกไว้ จะทำให้เราไม่สามารถเข้ารับการสัมภาษณ์ได้ ต้องมารอระบบอัปเดตหรือว่าขอเปลี่ยนหมายเลข DS160 แล้วก็ต้องกลับเข้าไปจองวีซ่าใหม่ ฉะนั้นต้องตรวจสอบนะคะว่าเลข DS160 confirmation number ตรงกับใบที่เรากรอกไว้หรือเปล่าค่ะ ทีนี้ที่อยู่นะคะเราจะมี2 option ให้เลือกนะคะ น้องๆสามารถเลือกที่จะไปรับที่ไปรษณีย์ที่ทางสถานทูตอเมริกาจะส่งพาสปอร์ตไปเก็บไว้นะคะ ถ้าเราเลือก option นั้นเดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนให้เราเลือก option นั้นนะคะ หรือว่าจะให้ส่งโดยตรงมาให้ที่บ้านของตนเองก็ได้นะคะให้กรอกที่อยู่บ้านของตัวเองได้เลย ทีนี้เรามาถึงเลข Service Number กับ Exchange Number นะคะ เลขนี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่ในใบ DS 2019 นะคะ อันนี้คือเอกสาร DS 2019 นะคะ จะเป็นเอกสารที่ Justin สแกนมาให้ค่ะ วิธีการดูก็คือเช็คใน DS ก่อนว่าชื่อกับนามสกุลเราถูกต้องนะคะ แล้วก็ที่อยู่ host family นะคะ ทีนี้มาดูข้อ 2 ข้อ 2 นี้ก็คือเลข Service ID ค่ะ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว N เนี่ยค่ะ เอามากรอกเลย Exchange number นะคะ Exchange number ก็คือตัวที่ 3 P415101 จากนั้นกด continue ค่ะ หลังจากที่เรากด next มาแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้านี้ให้เลือกว่าจะต้องการรับพาสปอร์ตเป็น Home Delivery หรือ Pick Up นะคะ ถ้าเป็น Home Delivery ก็จะเป็น Mailing Address ที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ลองตรวจสอบความถูกต้องดู แล้วก็แก้ไขให้ตรงกับที่อยู่ที่เราต้องการรับพาสปอร์ตจากทางไปรษณีย์นะคะ หรือว่าน้องๆคนไหนต้องการไป Pick Up ที่ไปรษณีย์ที่สถานทูตกำหนดไว้ให้กด Pick Up ค่ะ แล้วก็กดจังหวัดค่ะ สมมติถ้าเป็นกรุงเทพ เราก็ใส่เขตไปอีกทีนะคะ เราอยู่ใกล้เขตไหนอาจจะเลือกเขตนั้นได้เลย เราอยู่ใกล้เขตไหนก็เลือกเขตนั้นได้เลยนะคะ สมมุติเราเลือกบางเขน ก็จะมีที่อยู่ไปรษณีย์ที่รามอินทรานะคะ ตรงนี้ก็ถ้าเราสะดวกที่จะเดินทางไปรับพาสปอร์ตที่ไปรษณีย์สาขานี้ก็กดแบบนี้ได้เลยค่ะ ในที่นี้ก็เพื่อความสะดวกสบายนะคะ ของพี่ก็จะขอกดเลือกเป็น Home Delivery ให้ส่งมาที่บ้านเลยนะคะ แล้วก็ลองกด Continue ดู จากนั้นจะเป็นการอ่านเงื่อนไขค่ะ ก็วีซ่าค่าธรรมเนียมวีซ่านี้จะไม่สามารถขอคืนได้นะคะ โดยที่น้องต้องกรอก DS 160 ให้ตรงกับตัวใบกรอกจองคิวนัดวีซ่าตัวนี้นะคะ แล้วก็กด confirm ได้เลยค่ะ วิธีการชำระเงินจะสามารถเลือกแบบชำระเงินสด หรือว่าชำระผ่านการโอนไปทางธนาคารนะคะ ตอนนี้ยอดนะคะก็จะเป็นการคำนวณยอดของทางสถานทูตเองนะคะ ตอนนี้ยอดอยู่ที่ 4,960 บาทนะคะ โดยที่ถ้าน้องสะดวกโอนแบบโอนอิเล็กทรอนิกส์เลยก็สามารถกดตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีรายละเอียดให้โอนถ้าน้องๆโอนเป็นก็จะเป็นการโอนเข้ากับธนาคารเป็น Bank of America ค่ะ ซึ่งเราอาจจะมีเสียค่าโอน หรือว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แล้วก็ค่าอัตราแลกเปลี่ยนที่มันอาจจะแตกต่างจากเงินบาทไทย เพราะว่าเราต้องโอนเข้าไปในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็มันจะมีค่าธรรมเนียมการโอน โดยที่จะเก็บจากธนาคารของเราที่เมืองไทย กับเก็บจากธนาคารที่อเมริกาของสถานทูตสหรัฐอีกทีนะคะ ถ้าน้องๆอยากเลือก option นี้ก็สามารถเลือกได้ แต่ว่าพี่จะแนะนำเป็นการชำระแบบเงินสดนะคะ ก็กดที่ cash payment ค่ะ เราจะได้เอกสารนี้เพื่อไปโอนค่ะ ให้เรากดพิมพ์ใบการชำระค่าธรรมเนียมวีซ่าของธนาคารกรุงศรีอยุธยาขึ้นมานะคะ ทีนี้น้องกรอกชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะปริ้นออกมาแล้วก็เขียนด้วยปากกานะคะ แล้วก็ใส่ Virtual Account ID Reference Number เป็น Account ตัวนี้ค่ะ ตัว 83300325268 นะคะ แล้วก็วิธีการหาเลข CGI ก็คือเลขตัวนี้ค่ะ CGI นะคะ แล้วก็เขียนเหมือนใบนำฝากธนาคารทั่วไปเลย แล้วก็เซ็น แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ จากนั้นถือเอกสารนี้หรือว่าเพื่อให้ชัวร์หนูปริ้นใบนี้ไปด้วยนะคะ หรือว่า screen capture หน้าจอไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้น้องๆพกสำเนาหน้าพาสปอร์ตของตนเองไปด้วยนะคะ เพราะบางสาขาก็จะขอสำเนาพาสปอร์ตเราเก็บไว้นะคะ หลังจากนั้นน้องๆจะได้ใบเสร็จรับเงินจากทางธนาคารค่ะ ให้เก็บไว้เพื่อที่จะใช้เป็นหลักฐานในการไปสัมภาษณ์วีซ่านะคะ หลังจากที่หนูชำระเงินกับธนาคารกรุงศรีอยุธยาเรียบร้อยแล้ว จะใช้เวลา 1 วันครึ่งนะคะ ไม่นับวันเสาร์อาทิตย์ วันหยุดธนาคารต่างๆนะคะ หลังจากที่เราไปชำระเรียบร้อยแล้วให้เราล็อกอินเข้ามาหน้านี้อีกทีนึง แล้วก็กรอก receipt number นะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าระบบอัปเดตแล้วมันจะหมุน receipt number ให้เราเลย แล้วก็มันจะขึ้นช่องว่า ตอนนี้คุณมีใบเสร็จรับเงินที่สามารถจองคิววีซ่าได้ 1 คิว ให้เข้ามาจองได้เลยแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาล็อกอินแล้วก็กด continue พอกด continue ปุ๊บ ก็จะมีตารางว่าวันที่ว่างเวลาที่ว่างเป็นวันไหนก็ให้กดจอง แล้วก็ปริ้นใบนัด แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าได้ทำการนัดสัมภาษณ์วีซ่าแล้วเป็นวันนี้เวลานี้แบบนี้ค่ะ ทีนี้มี trick อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถดูตรงนี้ได้ค่ะว่าวันแรกตอนนี้คิว run ไปถึงไหนแล้ว เราก็จะเห็นว่าตอนนี้วันนี้วันที่ 29 เมษายน แต่ว่าคิวแรกที่เราสามารถจองคิวได้คือวันที่ 9 มิถุนายน ซึ่งที่พี่แนะนำให้เข้ามาชำระเงินในระหว่างรอเอกสารวีซ่าส่งมาถึงก่อน เพราะว่าเราจะสามารถจองคิวไว้ได้ก่อนที่คิวมันจะ run ไปไกลกว่านี้นะคะ